เราจะมาร้องเพลง London Bridge is Falling Down โซลาโซฟามีฟาโซ เลมีฟามีฟาโซ โซลาโซฟามีฟาโซ
นี่ทุกคนมีเต็มเลยนะครับ
เลโซมีโด
เนี่ยขนา ดเชิงเทียนอันเนี้ย
London Bridge is falling down,
งานเทียนงานเชิงเทียนอันเนี้ยนะ
falling down, falling down.
ความละเอียดมันสู้นาฬิกาไม่ได้
London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and clay. อ้าว จบยังเนี่ย
ยัง
จบ
มาดูก่อน
งานตัวเนี้ยยังละเอียดสู้งานตัวนี้ไม่ได้
นี่กีตาร์กีตาร์
กีตาร์อีก
มันไม่ใช่กีตาร์เขาเรียกอะไรนะ
อะคูเลเล่
โอใช่คูเลเล่
ไอ้เนี่ยมันมีอยู่อันนึง
เหมือนกีตาร์
ไอ้เชิงเทียนตัวเนี้ยที่มันมีอยู่อันนึง
แม่
แล้วที่บอกไม่มีตัวบนน่ะไม่รู้มันเอาเท่าไหร่
กด แม่
เอานะ
นะคะ ดึง
เวลาเขาจับเขาจับงี้ให้จับเหมือนกีตาร์เลย
ใช่รู้แล้ว
แต่มันจะเล่นไม่ถนัดมันกีตาร์
ตียุงไปด้วยยุงมีหลายตัวเหมือนกัน ยุงเข้าเยอะมันข้างนอกเยอะนะเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย
นี่เล่นนี่มั่ง เล่นไซโลโฟน
โอเค
ไซโลโฟน
โดเรมีฟาโซลาซี
กด แม่
โด
แม่ลองเทียบซิเหมือนกันหรือเปล่า เอ้ยเหมือนกันต้องจิ้มตรงนี้ก่อน แม่เราไม่ต้องจิ้มเลยเหรอ
หืม
เราไม่ต้องจิ้มเหรอ
จิ้มเลย
ห้าห้าเสียงสูงห้า เสียง โอ้โหเหมือนแผ่นดินจะสะเทือน
จบแล้วใช่ไหม
ยัง เราต้องเล่นไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนถึงจะจบ
เล่นกีตาร์กันเถอะ
มาเล่นกีตาร์กันเถอะ
กีตาร์กีตาร์ตากีตาร์ตา
มาเล่นกีตาร์กันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย มันมีเสียงปุ้งปุ้งปุ้ง นี่ Happy birthday to you มันจะกลายเป็นเสียง
Merry Christmas.
เอาไว้นี่คริสต์มาสเหรอ
We wish you a Merry Christmas.
โดฟาฟาโซฟามีเลเลเลโซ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 ฟามีโด โดลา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 โซฟาเลโดโดเลโซมีฟา โดฟาฟาฟาโซฟามีเล เลโซโซซาโซฟามีโดโดลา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 โซฟาเลโดโดเลโซมีฟา We wish Merry Christmas Day. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin.
เนี่ยก็จบแล้ว
Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
แม่กองคอง แม่กองได้แล้ว อืมแม่นกองกันเถอะ
ตีกลองกันเถอะ
ตีกองกันเถอะ โอ้โหเหมือนกล้องจะเต้นด้วย
แล้วพังหมดแน่มึงกระแทก ใช้จี้เฉยๆอ้าวเทเชอร์ก็จี้ไปเฉยๆ
มันเป็นเลเซอร์ ของพ่อมต้องมี
ไปกระแทก
ไม่
แมวมันพ่อมีแมวมัน
ปึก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 
ใช่
เออ
เออพ่อนั่นแหละคนมั่ว
เพลง Mary Had
Songs for Kids
มันจะมันแค่ไหนใช่วะ
เพลงภาษาอังกฤษสำหรับหนูน้อย
เออ
พ่อนี่ไม่มันเลยนะเนี่ยไม่มันไม่มัน
เลเลเล มีโซโซ มีเลโดเลมีมีมี เลเลมีเลโด หนูมาลีมีลูกแมวเมียว
เอาแม่อันนี้ อันสุดท้ายแล้ว
Joy to the world
Songs for Kids เพลงภาษาอังกฤษสำหรับหนูน้อย
เอ้ยโอ้โหยุงเว้ยอืม
อันนี้แม่ แม่ไม่เคยฟังแล้วเนี่ย Joy to the world Pretty King just play him blue ไม่เคยฟัง
อืม ไม่เคยฟังงั้นก็จบคลิป จบ แม่
Songs for Kids
จบแล้ว
เพลงภาษาอังกฤษ
จบแล้ว
ไป
สำหรับหนู
โอเค
อาบน้ำใหม่ป่ะเราอ่ะ
น้อย
จบแล้วนะคะ